สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้เราอยู่ในช่อง GameHub นะครับ ก็วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบหกจุดสี่ นะครับ ก็ นี่เป็น part ที่ สิบสี่ แล้วนะครับ เออ จำได้แล้วรอบนี้ ก็รอบนี้ผมไม่ต้องเดินเรียกอีกแล้วนะ ก็ ผมได้ไปเจอไอ้ป่าไผ่กับป่าโกโก้เรียบร้อย ซึ่งผมก็ลืมขุดต้นไม้กับ กดโกโก้แล้วก็เม็ดแตงโมมาครับ เออ ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้ผมจำพิกัดแล้วก็ลบพิกัดแล้วเอาไปหารแปดใช่ไหมผมไม่รู้เหมือนกัน ถ้าเข้าไปในนรกกันนะ ก็แล้วเอออีกอย่างหนึ่งคือ คือระหว่างผมวิ่งกลับมาผมเดินวิ่งตามเข็มทิศกลับมาไง แล้วผมวิ่งกลับมาทางเนี้ย เออ โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ แล้วผมไปเจอไอ้หมู่บ้าน ไม่ใช่หมู่บ้านดิ มันต้องเรียกว่าอะไรดีวะ ไอ้ที่มัน ไอ้โจรน่ะ เอ็น พี ซี ที่มันเป็นโจรน่ะ มัน มันจะเรียกว่าโจรได้ไหมวะ ข้างหน้าน่ะ เออ นั่นน่ะ ทุกคนน่าจะเห็น แต่ผมเปิด ตั้งค่ากราฟิกนะผมเปิดสุดไปเลย ขี้เกียจวิ่งไป โอเคน่ะ ข้างหน้าน่ะ เห็นไหม ไอเนี้ย ไอเนี้ย เออ มันอยู่ใกล้บ้านผมมากเลยเว้ย เนี่ย บ้านผมอยู่ตรงเนี้ย เออ แต่อันนี่มันอยู่ตรงนี้เองนะ ถ้าผมเอา เอ็น พี ซี มาอยู่มันจะเป็นไรไหมวะ ผมไม่รู้อะ รู้สึกเสียว เออ เดี๋ยวผมถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะว่ามันต้องทุบทิ้งหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวปรับกลับมาก่อน เออ ชิบไปดีกว่า ก็เดี๋ยว part นี้เราจะมาทำประตูนรกไปตรงพิกัดนู่นกันนะครับ ก็เรามีที่นั่งร้านเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตอนนี้เรามีแค่สี่สิบแปดอัน เพราะว่า ผมไปหา ใยแมงมุมมาจากแถวนู้นอ่ะ มันโอ้ย ตกใจ ผมไปหาใยแมงมุมจากกล่องพวกนู้นมา มันมีนิดเดียว ซึ่งกล่องพวกนี้ก็มีนิดเดียวเหมือนเดิม แมงมุมมันไม่ค่อยตกกันนะ เออ มันตกน้อยอะ ต้องไปล่าเอาเอง สิบแปดอันเลยเว้ย ก็เอา เอา เอาแค่สิบอันก็พอละ แมงมุมมันไม่ค่อยจะตกเท่าไหร่ ไม่เป็นไรครับ จึบ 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 เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งลืมว่าผมต้องเอน enchant ขวานใหม่ โคตรเซ็งเลย คือต้อง enchant ขวานใหม่ ดันไป ทิ้งขวานไว้ไหนก็ไม่รู้ครับ โอ้ย กระตุก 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 เดี๋ยวขอไปขุดไอ้ต้นไผ่มาก่อนนะครับ เออ ปึ๊บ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  มันวิ่งไปเก็บได้ไหมวะ โอ้โห ปุ๊บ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  เก็บรัวๆครับจังหวะนี้ ผมก็ปลูกไว้ให้มันสวยงามอยู่นี้แล้ว มันก็ดู รกอยู่นะ แต่ว่าก็ใช้ได้ อะไร อะไรคือใช้ได้ผมไม่รู้ โอ้โห โอ้ย เดิน เดินผ่านได้วะ นี่ประมาณนี้นะ ก็ระหว่างผมกลับมาแล้วก็ผมมาวางไผ่แล้วก็ creeper มาระเบิดข้างหลังตู้มเรียบร้อย แต่ชุดเกราะใกล้พังแล้ว สงสัยต้องใส่ mending ไปในชุดเกราะซะหน่อยละ กับที่ขุด เออ สองอัน แต่ก่อนอื่นต้อง enchant ขวานก่อน โอ้ย เอ้า มาจากไหนเนี่ย สวัสดี เออ เร็วๆไปเพื่อน ไป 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 อย่า อย่าผลักเราเพื่อน โอเค เดี๋ยว โอ้โห เสียง โอเค เดี๋ยวทำขวานใหม่ สามเม็ด เรียบร้อย ขวานจ้า โคตรเซ็งเลย อะไรวะ อยู่ดีๆก็เดินทิ้งขวาน เดี๋ยวหนึ่งที่นั่งร้านมันอยู่ตรงไหนวะ อ่า ที่นั่งร้าน ที่จริงจะคราฟเองก็ได้ เออ วางเองก็ได้บอกว่าวะ มาหาแบบนี้รู้สึกเหมือนจะนานกว่าเดิม อันนี้ที่นั่งร้าน เอามาทั้งหมด ก็ได้เท่านี้ ก็ยังดีกว่าไม่ได้วะ มา แล้วก็ เอาลาพีชมา ไป enchant กันดีกว่า ขวานขอแบบเดิมกลับมาได้ไหม โอ้โห ขวานโชคลาภ ปั้ง โชคลาภ ประสิทธิภาพสี่คงทน เออ ดีอะแหละ แต่โชคลาภนี่ไม่รู้มันเอามา มันเอามาช่วยอะไรอะ เปิบเก็บไปครับ เนี่ยได้ขวานกลับมาละ ต่อไปก็ เดี๋ยวเอาสมุด mending มา ความหกคมห้านี่ไม่เกี่ยว เอาสมุด mending มาครับ สองอันก็ เอ้ย ทั่ง เอาทั่งผมก็จะ แห่วาง เราต้องวางให้เท่ากัน เอ้ย วางผิด วางผิด โอเคนี่ ปึ๊บ ได้เวลา เอ้ย เดี๋ยวก่อน เอาเกาะออกมาก่อน อืม ใส่เกาะไปครับ ใช้เวล ใช้เวลทั้งหมดสอง ไอ้นี่ไม่ได้ เอา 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 ปึ๊ก สองเลเวลไปเรียบร้อย น่ะ มีซ่อมแซมแล้ว ชุดเกราะไม่ได้โหดอะไรเลย แต่ก็เอามาใส่ไว้ก่อน เอ้ย ไอ้ ไอ้ตัวในนู่นน่ะ มันมาอยู่ในบ้านเราซะละ โอเค ปิดไปแล้วก็ ต่อไปก็เดี๋ยวผมเอาที่ขุด โอ้โห คงทนหนึ่ง ที่ขุดผมอยู่ไหนวะ นี่คงทนกับโชคลาภ เอามารวมครับ ไหนๆก็ที่เกียจรอให้มันพังแล้ว โอ้โห ยี่สิบเวล ยี่สิบเอ็ดเวล เฮ้ย ยี่สิบเวล อืม อ่ะ ช่างมันแล้วกันนะครับ โอ้ห้าเวล โอ้โห เหมือนรู้ เหมือนรู้ รู้งานจริงๆ เวล เวลเหลือศูนย์ก็เลยทีเดียว ก็ไอ้พวกนี้ก็ต้องค้ามทุยต้องคราฟใหม่เหมือนกันนะ ดู เดี๋ยวเดี๋ยวติดอะไรเนี่ย เออ พวกนี้ก็ต้องคราฟใหม่เหมือนกัน ดูๆแล้ว ต่อไปก็ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปนรกกันดีกว่า ตอนนี้ก็ผ่านมาห้านาทีกว่าแล้วยังไม่ได้ไปนรกนรกเลย เกมเว้ย creeper ป่าวะ ไม่ใช่อะ หลอนไปเองอะนะ อืม เดี๋ยว อืม อยู่ไหนอะ ผมหาไอ้นู่นอยู่ นี่คือของที่ผมได้วิ่งได้ระหว่างทางการกลับมาแล้ว เอ้ย เอาท็อตมา ส่วนอยู่ไหนแล้ว นี่ท็อตเกี่ยวอะไรอีกอะ ผมต้องหา เอ้ย นี่นี่นี่ ผมต้องเอานี่ไปด้วย อ่ะ ผมขุดมาระหว่างทางไปเจอประตูนรกที่มันพังๆอะ ก็เลยขุดมา เอานี่ไปด้วยดีกว่า เผื่อเจอไอ้ตัวที่เป่งนั่นน่ะ โอเค ต่อไปก็เนื้อ ตลิง ไปกันดีกว่า จุ๊บ อืม เมื่อยกันเลยทีเดียว เดี๋ยวผม โอ้โห เสียงประตูนรกอย่างดัง เดี๋ยวผมขุดขึ้นข้างบนนี่เลยแล้วกันนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปดิ โอเค หวังว่าเราจะไม่เจอลาวานะ <laughs> ถ้าเจอลาวานี่ต้อง เอ้ย ต้องเอา เดี๋ยว เฮ้ย เสียง เสียงตัวอะไรวะ เสียงซอมบี้หรือเสียงอะไรวะ ทำไมมันดัง เดี๋ยวแป๊บเนี้ย ตัวเลือกเสียงเพลง สภาพแวดล้อม สิ่งมีชีวิตที่เป็นมิตร ผมปิดไปแล้ว สิ่งมีชีวิตที่เป็นศัตรู โอเค มันดังไปอะสำหรับผม ผมว่า เดี๋ยว ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสอง สภาพแวดล้อมนี่ก็ เออ โอเค อืม ก็ดังอยู่ดีนะ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มัน มันใช้ยากอะสำหรับไอ้เนี่ยผม สำหรับผม โอเค ขึ้นไป ปึ๊บ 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 ผมไม่รู้ผมจะขึ้นไปสูง เอ้า เดี๋ยวแป๊บ แป๊บนะ เอ้า ที่ขุดหาย อะไรนะเราเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เสียงตัวอะไรวะ เออ เสียงตัวอะไร เสียงตัวอะไรเหมือน เหมือนมันพังประตูขึ้นมาแล้ว เดี๋ยว มันต้องมี ต้อง มัน มันใช้ยากจังวะสำหรับผมเนี่ย เจ็บ โอเค ไม่ใช่มีลาวานะข้างบนนี้ ลงข้างล่างแล้วก็ต่อขึ้นไปใหม่ เดี๋ยวผมจะต่อจนกว่ามันจะติดเบดล็อกอะ เออ อะ เดี๋ยว อีกแล้วเหรอ ปึ๊บ เสียงอะไรวะ โอเค ต่อ ลงไป ต่อ ต่อ ต่อขึ้นไปทีนิดครับ ทีนิด จึ๊บ พอ ตอนนี้เราอยู่ชั้นที่ เท่าไหร่ได้ละ ชั้นที่แปดสิบ แปดสิบนี่มันยังเจอลาวาอยู่ไหมเนี่ย ผม ผมก็ไม่รู้อะ ปึ๊บ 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 ขึ้นไปก่อน โอเค จึ๊บ เสียงอะไรวะ หรือว่าไอ้นี่มันไหม้วะ ไหม้หรอกมั้ง ตกลงไปตายก็ไม่เป็นไรหรอก อ่ะ ไป ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ผมว่า โอ้ย เสียง เสียงปลากระโห้ จิ๊บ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 ช่างช่างปากกระหู้มันแล้วกัน อยากร้องก็ร้องไป เฮ้ยข้างบนมันจะไปทะลุตรงไหนมันวะ โอ้โห ดังจัดจัดปากกระโหใจเย็นๆหยุดร้องดีกว่านะเพื่อน แต่ โอ้โห เสียง ชัดเลยแบบนี้ ต่อขึ้นไป เรายังใช้ที่นี้ไม่พอเลย โอ้โห ขุดได้เท่านี้ อ่ะ ต่อที่ทางร้านไปหมดครับ ผมกลัวผมขุดแล้วแบบผมอยากให้มันไปติด bedrock อะ ติด bedrock ชั้นบนน่ะ ไม่รู้มันจะ ทำได้เปล่านะ ผมว่าไม่น่าถึงอะผมเอาที่ ถึงละ กำลังจะบอกว่าไม่น่าถึงวะ ก็ อยู่ที่ชั้นประมาณแถวนี้แล้วกัน โอเค ต่อไปก็เรามาดูพิกัด ซึ่งพิกัดมันผมก็ต้องวิ่งไปให้มันได้ลบ ลบ ทางไหนมันลบวะ ผมดูไม่ค่อยเป็นอยู่ด้วยพิกัด ไม่ลบด้วย จึ๊บ โอ้ วิ่งวิ่งไปนี่ขุดขุดไปนี่ไม่ตกตายห่านะเพื่อน เออ ก็ตอนนี้ผมก็ขุดมาได้ แปดลบแปด x ลบแปดร้อยสิบบล็อกแล้วนะครับ ก็ต่อไปก็เป็น Z พันเจ็ดร้อย ซึ่งขนาดขุดในนรกนี่ยังไกลชิบหายวายวอดเลย ไกลไม่รู้ไกลไปไหนแล้วผมจะหายังไงต่อเจอเนี่ย เฮ้ย ตอนนี้ได้ได้ไหมวะ แล้วมันต้องไปไงต่อวะ แบบนี้ไปได้ไหม ใช่ไหม เออ แล้วผมก็ต้องขุดขุดไปแบบเนี้ย เช็ดเคอีกพันเจ็ดร้อยกว่าบล็อก ที่ขุดตายหากันพอดีครับจังหวะนี้ ไม่ต้องได้ทำอะไรกันมาแล้วพออีกพันเจ็ดร้อยบล็อกเนี่ยผมนั่ง นั่งขุดมาพักหนึ่งแล้วเนี่ย มันมันเกินเวลาที่ผมอัดคลิปแล้วด้วยนะ เอาจริงๆนะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ ขุดขุดไปอะเดี๋ยวแต่ผมขุดไปถึงจุดหมายแล้วก็ค่อยตัดเอาเลยอีกทีหนึ่งแล้วกันด้วยแล้วกันนะครับ เออ ไม่ไหวอะมันโคตรนานเลยขุดแบบเนี้ย เออ เดี๋ยวคุยขุดขุดคุยเพลิน โจยคุยเพลินตกตายครับ เออ ไม่ได้ครับ โอเค เดี๋ยวตัดไปตอน เย้ย ทุกคน กำลังขุดอยู่ดีขุดมาได้ แปดสิบกว่าบล็อก จากพันเจ็ดร้อยกว่าบล็อก มาเจอไอ้บล็อกนี่เฉยเลยเว้ย เนี่ย เอ้ย เจอไอ้บล็อกนี่เฉยเลย อะไรวะ ไม่ทันได้ทำอะไรอยู่ดีก็เจอไอ้บล็อกนี่ อ้าว เก็บไม่ได้อีก แต่เดี๋ยวทิ้งของไว้ก่อน เฮ้ย บล็อกใหม่เว้ย บล็อกใหม่ เช็ดเข้ อะไรเนี่ย ผมไม่ทันได้ทำคลิปหาเลย วิ่งวิ่งมานี่ มัน มันเกิดข้างบนนี้ด้วยเหรอ ผมไม่รู้นะเนี่ย เพิ่งรู้อะ เออ เอาเป็นว่าไปต่อแล้วกันนะครับ ผมตกใจเลยขุดขุดมาแล้วเจอเฉยเลย เออ โอเค นะ ไปต่อดีกว่า โอเค โอ้ พันบล็อกแล้วโว้ย หนึ่งพันหนึ่งบล็อกเมื่อกี้ ใช่ไหมเออ อีก เจ็ดร้อยบล็อก ตายหาก่อนนะจังหวะเนี้ย เออ อีกแค่เจ็ดร้อยบล็อก สู้ๆเพื่อน อีกไม่ไกลละ อีกนิดเดียว เดี๋ยวก็ถึง อืม นี่ขนาดย่นระยะทางแปดเท่า เออ ยังเหลือต้องสองพันห้าร้อย ผมถ้าผมวิ่งไปตรงๆนี่จะขนาดไหนวะ ผมว่าผมไปหาป่าตรงอื่นดีกว่าไหมวะ แต่ตรงที่ผมจะไปนี่มัน ผมลืมบอกไปมัน มันมีแบบไอ้น้ำแข็งที่ไม่มีวันละลาย อืม มันอยู่ข้างๆกันเลย เออ ผมแบบเห็นที่มันสวยที่แถมยัง แถมยังมีหมู่บ้านอีกด้วย เออ ผมเห็นที่มันสวยดีนะ ผมก็เลยแบบเลือกตรงนั้นน่ะ ไม่ใช่เลือกตรงนั้นหรอก ผม ผมเจอตรงนั้นเป็นที่แรกเฉยๆแหละ เออ ไม่ใช่อะไรเลย โอเค ขุดไปต่ออีกสิบชาติ อีกสิบชาติ แล้วก็ไม่รู้จะขุดเสร็จหรือเปล่าตอนนี้ <laughs> เออ นี่ถ้าผมต้องใช้เวลาวิ่งเองนี่ต้องยังต้องวิ่งนานขนาดไหนวะเนี่ย เออ หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแล้วอีกหกร้อยบล็อก สู้ๆครับ ขุดไปต่อแล้วกัน โอเค let's go โอเค ถึงแล้วเว้ย ขุดมาประมาณ สามสี่สิบนาที ขุดโคตรนานเลยครับ อืม x ลบแปดร้อยสิบ z หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก ตอนนี้ก็เรียบร้อยครับ เออ น่าจะใช่แล้วนะ คงไม่มีอะไรผิดพลาดนะ เดี๋ยว จึ๊บ นี่ ตรงนี้ โอเค อ่ะ ที่ขุดนี้ก็เร็วแรงเหลือเกิน เอา อะไรเนี่ย วางผิดอีก ตอนนี้ผม ตอนนี้ผมเป็นไข้ด้วย วันนี้เป็น วันนี้ เอาจริงๆ วันนี้ วันที่ผมอัดคลิปนี่มันวันเกิดผมนะเนี่ย เฮ้ย แต่ แต่ก็มานั่งอัดคลิปหัวโดนเนี่ยไม่ทำอะไรครับ วันเกิดปกติก็ไม่ได้ฉลองอะไรอยู่แล้วผม แต่ว่าประเด็นคือตอนนี้ผมดันแบบ มาเป็นไข้ คือแบบเป็นไข้ฉลองวันเกิดเลยครับจังหวะเนี้ย เชื่อ เจ็บ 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 ขุดไปคงไม่เจอลาวานะ รู้สึกแบบรำคาญเหลือเกิน ต้องขุดทีบล็อกทีบล็อกเนี่ย เออ โอเค น่าจะได้ประมาณหนึ่ง สอง สาม ก็จึ๊บ จึ๊บ ตอนนี้แบบรู้สึกทรมานมากเลย ผมหนาวก็หนาวอะตอนนี้ อ่า โอเค นี่น่าจะได้ละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มา ขุดออกไปครับ ให้มันโล่งหน่อยแถวนี้ แถวนี้นี่ตกไปนี่ตายหาแน่นอนครับ ตรงนี้ไม่ตาย แต่ก็เกือบ โอเค ได้ละ มา เรานับหนึ่งสองสามจุดกันเลยดีกว่า ก็ หามาต้องนานตอนนี้แบบ ผมรู้สึกแบบไม่ไหวแล้ว ผมไข้ขึ้นว่ะ <laughs> นั่งขุดไอ้นี่ไข้ขึ้นเลย เพราะตอนแรกเหมือนไข้ใกล้หายแล้ว นั่งขุดนี่ อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปนอนแล้ว ตอนนี้สี่ทุ่มกว่าแล้ว โอเค หนึ่งสองสาม ไปดีกว่า มันจะไปทะลุตรงที่ผมไม่นู่นบอกว่า ผมไม่ได้ตั้งประตูอะไรไว้ในฝั่งนู้น โอ้โห ทำไมเสียงมันตืมแบบนั้นจังวะ อ่า นี่ เฮ้ย โคตรตรง เป๊ะเลยเฮ้ย อะไรมันจะเป๊ะได้ปานนั้น ไม่ต้องเสียแรงวางประตูนรกทางนี้เลยเว้ย แล้วเมื่อกี้มันมีเสียงสำเร็จด้วยนะ แบบตื่นดื้อตื่นอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วดูคือแถวนี้แบบสวยมากอะ โอ้ ถึงแล้วเว้ย นี่เราเรามาดูบรรยากาศรอบข้างแถวนี้ดีกว่า อาจจะอย่าทิ้งไฟแช็กเรา โอเค แถมข้างหน้าตรงนู้นมันมีหมู่บ้านด้วย เป็นไง ให้เสียงอะไรเนี่ย ซอมบี้ ซอมบี้ ใจเย็น เรายังไม่พร้อมสู้ เพราะตอนนี้เราไข้ขึ้น เออ ไข้ขึ้นเลยผม <laughs> นี่เป็นไง นี่มีหมู่บ้านตรงนั้น เล็กๆ แล้วก็แถวนี้ไอ้ป่าตรงนี้ น่ะตอนแรกผมมาถ่ายรูปไว้ตรงนี้แหละ เออ แล้วผมก็พิกัดมันตรงเดียเลยเว้ย ถ้าวิ่งไปทางนี้มันจะเจอทะเลทราย โอเค มาถึงแล้ว เราจะกลับปรับเหมือนเดิมก่อน แล้วก็เข้าไปหาไอ้นู่น เรียกหา เรียกว่าอะไรวะ ไปหาแตงโม เออ ส่วนโกโก้ก็เดี๋ยวค่อยแล้วกัน ก็เอ้ยแพนด้าหวัดดีน้องแพนด้า แพนด้า แพนด้า จึ๊บ ถ้าอาจจะจะถ่ายรูปซะหน่อยไปไหนเนี่ย เอา เอา เอารูปน้องแพนด้า เออ เอ๊ะ มันมีตัวอะไรยิงผมอยู่ แพนด้ามันไม่ยอมอยู่นิ่งอะ ผมต้องถือไผ่ เฮ้ย เออ นั่นไงแพนด้า อยู่นิ่งไม่เป็น จบเลยไงเพื่อน เอ๊ะ แพนด้า หันมานี่ก่อน จึ๊บ เออ เออ วิ่ง โอ้โห ผมติดไฟเองด้วยอีกจังหวะนี้ อะไรเนี่ย มาพาคนอื่นเขาติดฟงติดไฟ เออ จึ๊บ เดี๋ยว ขอ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ออกก่อน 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 เลวิน เลวิน เดี๋ยวโดนสเกลยิงตาย แป๊บนะ เช็ดเคเลวีนไว้เฮ้ย เอาวะ เราไม่มีบอลตุดขนนก เรากลัว เราไม่สู้ ตอนนี้ก็รู้สึกไข้ขึ้นจัดๆ เดี๋ยวผมว่าคลิปนี้กี่นาทีผมก็ไม่รู้อะ คือได้สักสิบห้าสิบหกนาทีก็เอาแล้วตอนนี้ คือไม่ไหว ตอนนี้หน้าร้อนวาวไปหมดเลย เนี่ย เอา เอาแตงโมไป เอาแตงโมไปเยอะๆหน่อย โอ้โห ได้แตงโมมาแล้วเว้ย ขอเยอะๆนะ แตงโม เอ๊ะ ไหนๆแล้วก็ไหนโชคลาภช่วยไหม <laughs> โชคลาภวะ เดี๋ยว อืม เอาไปหมดเลยแตงโมแถวนี้ ก็มาดีครับ หาต้องนาน อ้อ โอ้ สี่สิบวัน เยอะอยู่ละ เออ เดี๋ยวเราวิ่งไปดูไอ้หมู่บ้านตรงนู้นหน่อย ส่วนในเม็ดโกโก้นี่เดี๋ยวค่อยมาเอาที่หลังแล้วกัน ค่อยเดินมาเดินไปดูหมู่บ้านก่อน ไป ไปกันเลยดีกว่า ดินเริ่มผันแล้วจังหวะนี้ แต่ว่าโคตรมันดีตรงที่ผมแบบเป๊ะมากอะตรงเนี้ย เดี๋ยวเขาว่ายน้ำไปดูหน่อยนะเพื่อน โอ้ โอ้โห ต้องใช้เรือไหมเนี่ย ไม่ต้องหรอกเนาะ วิ่งล้อๆเอา เดี๋ยวก็ไปถึงเองอะ เออ ตอนนี้ โอ้ หน้าร้อนวาวหมดเลยไข้ขึ้น โอ้ วิ่งไปครับ ตอนนี้เราต้องอดทน กัดฟัน กัดฟันว่ากัด อดทนไว้เพื่อแบบให้คลิปมันยาวขึ้น ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้คลิปมันกี่นาทีแล้ว ก็ถ้าเกิดตัดที่ขุดออกไปก็เหลือประมาณสักสิบกว่านาทีได้มั้ง เพราะฉะนั้นเราจะไม่ยอมแพ้ เราจะวิ่งไปดูหมู่บ้านก่อน ซึ่งเราก็น่าจะวิ่งกลับถูกแล้วนะ เออ แต่ป่าไผ่มันเยอะซะจริงแถวเนี้ย เออ ก่อนหน้านี้นี่อยากหาไผ่ต้องนาน ส่วนตอนนี้เห็นไผ่แล้วแบบ อื้อหือ ไม่ ไม่อยากได้แล้ว แล้วมันอยู่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ย ไอหมู่บ้านที่ผมเห็นตอนแรกน่ะ อะไร เอาตกใจนึกว่าเลวินอีก ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคไป ไปต่อเรื่อยๆ ไม่ใช่วิ่งตกหลุมอะไรนะ ส่วนไอ้เดี๋ยวไอ้น้ำแข็งพวกนี้เดี๋ยวผมค่อยมาขุดเอามันเกิดใหม่ได้เปล่า ผมก็ไม่รู้น้ำแข็ง เอ้า หมู่บ้านร้าง ไอ้ชิบหาย วิ่งมาทำไมเนี่ย นี่มันหมู่บ้านร้างนี่หว่า เซ็งแล้วจังหวะนี้ เออ จิ้วไปแล้ว เสียงซอมบี้เยอะเหลือเกิน โถ่เอ้ย หมู่บ้านร้าง ไอ้เราก็วิ่งมาแทบตาย อะไรครับเนี่ย โอ้แถม อืม อ่ะ ก็เป็นว่าวันนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ อุตส่าห์แบบเจอหมู่บ้านก็นึกว่าจะเป็นหมู่บ้านอะไรดีๆ หมู่บ้านร้าง เอ้ย ก็แล้วเจอกันนะครับ บาย ก็ถ้าเกิดใครชอบก็ลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยแล้วกันนะครับ ไม่ไหวแล้วไข้ขึ้น แล้วเจอกันครับ